สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นปีเดือนกันนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างในที่นี้บอกว่า สาม ปีคิดเป็นกี่เดือน วิธีคิดนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือน เราก็จะได้ว่า สาม ปีคิดเป็น สามคูณสิบสอง เท่ากับ สามสิบหก เดือน ดังนั้น สาม ปีคิดเป็น สามสิบหก เดือน เราก็จะตอบได้แล้วว่า สาม ปีคิดเป็น สามสิบหก เดือนนั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปว่า ห้า ปี สิบเอ็ด เดือน คิดเป็นกี่เดือน วิธีคิดนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือน เราจะได้ ห้า ปีคิดเป็น ห้าคูณสิบสอง เท่ากับ หกสิบ เดือน ดังนั้น ห้า ปี สิบเอ็ด เดือน คิดเป็น หกสิบ บวก สิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด เดือนนั่นเองครับ เราก็จะตอบได้แล้วว่า ห้า ปี สิบเอ็ด เดือน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ด เดือนนั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปคือ หนึ่งร้อยแปด เดือน คิดเป็นกี่ปี เรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ เนื่องจาก สิบสอง เดือนเท่ากับ หนึ่ง ปี เราก็จะได้ หนึ่งร้อยแปด เดือน คิดเป็น หนึ่งร้อยแปด หารด้วย สิบสอง เท่ากับ เก้า ปีนั่นเองครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปด เดือน คิดเป็น เก้า ปี เราก็จะตอบได้แล้วว่า หนึ่งร้อยแปด เดือน คิดเป็น เก้า ปีนั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปมีอยู่ว่า สามสิบ เดือน คิดเป็นกี่ปี กี่เดือน วิธีคิดนะครับ เนื่องจาก สิบสอง เดือนเท่ากับ หนึ่ง ปี เราก็จะได้ สามสิบ เดือนคิดเป็น สามสิบ หารด้วย สิบสอง เท่ากับ สอง เศษหก ดังนั้น สามสิบ เดือนคิดเป็น สอง ปี หก เดือน เราก็จะตอบได้แล้วนะครับว่า สามสิบ เดือนคิดเป็น สอง ปี หก เดือนนั่นเองครับ